สมนิเป็นพี่น้องกับสีหนุ่ม หัวเราะอีอี สีหนุ่มอยากไปดูหนัง แต่สมนิไม่อยากไป โอเค โอเค สมนิเป็นพี่สมหวัง สมหวังมาทีเดียวสมหวังมาทีเดียวนะสมนิเป็นพี่สมหวัง ชวนไปดูหนังหัวเราะคลิกคลิก สีโหง สีโหงอารมณ์ไม่ดี สีโหงอารมณ์ไม่ดี สมธิเลยไม่ไป